ช่อง ซีรี ผี
เรื่อง ผีเร่ร่อนตามผีพี่สาวมาถึงบ้าน เพราะพ่อจุดธูปเรียกมากินข้าว ถ้าเรื่องผีเราว่าของเราน่ากลัวสุด เพราะนอกจากเจอผีในครอบครัวตัวเองแล้วยังเจอผีเร่ร่อนที่พ่อเรียกเข้ามา เรื่องคือพี่เราโดนรถเมล์เหยียบหัวแถวแถวสี่แยกตรงจรัญเสียชีวิตคาที่ เรื่องจริงเคยออกข่าว และด้วยที่พ่อทำใจไม่ได้ปักธูปเรียกให้กินข้าวเช้าเย็น พี่ที่เสียเป็นผู้หญิง และเป็นลูกติดพ่อ เราเป็นลูกติดแม่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ซึ่งตอนที่พี่เขาเสียใหม่ๆ พ่อเราประสาทกินเลย เป็นบ้าไปช่วงหนึ่ง ทุกวันเขาจะเรียกให้พี่เขากินข้าว โดยการเอาข้าวปักธูปไว้และเรียกกิน ทั้งเช้าเย็นไม่ว่าจะไปกินข้าวข้างนอกก็ทำ พ่อทำใจไม่ได้ถึงขนาดเก็บทุกอย่างที่เป็นของพี่เขา ทุกอย่างรวมถึงเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดในวันที่พี่เขาโดนชนก็เก็บไว้ในห้องนอนพี่เขา และด้วยที่เราไม่สนิทไม่เคยเจอ ตอนนั้นอยู่คนละบ้านกับพ่อ พ่อมานอนที่บ้านเรา แต่มีช่วงหนึ่งแม่ต้องไปนอนบ้านพ่อช่วยงานศพ เราเลยอยู่คนเดียว และเราก็ไม่ได้กลัวหรือไม่ได้คิดอะไร ช่วงนั้นชอบเล่นเกมเดอะซิมมาก ช่วงปิดเทอมเราก็เล่นยันตี 2ถึง 3ทุกวัน แต่จับแปลกใจอย่างคือชอบรู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องด้วย แต่ก็คิดว่าเป็นกุมารในห้องเราหรือเปล่าก็เล่นเกมไป แม่ก็ไม่ได้กลับบ้านเลย จนมาวันพระ วันนั้นจำได้ดีว่าเลิกเล่นเกมตอนตี 2 ครึ่ง วันนั้นจำได้ว่านอนไม่หลับและปิดไฟในห้องหมดแล้วทีนี้เรามองไปที่ปลายเท้า ก็เห็นคนอ้วนรูปร่างใหญ่มาก เราก็คิดว่าเป็นผ้าขนหนูแขวนกับตู้เสื้อผ้าไม่ก็เป็นพัดลม เพราะตู้เสื้อผ้าอยู่ปลายเท้า แต่เราหันมาก็เห็นว่าข้างๆเงานั้นคือพัดลม เราก็แล้วเงาไรวะ เลยลุกขึ้นนั่งมาดู ตอนนั้นไม่ได้กลัวเลย เพราะไม่คิดว่าเป็นผี พอเราลุกจากหมอนแล้วยื่นหน้าไป ตอนนั้นแบบภาพไม่นิ่งขยับตัวได้ปกติ ไม่เหมือนคนที่เจอผีแล้วขยับตัวไม่ได้ ขยับได้ปกติเลย เงานั้นผีแน่นอน เขายืนมอง ไม่ยิ้มหน้านิ่งๆ ขยับเล็กน้อย เรานี่เชียไม่หายว่างั้นล้มลงนอนหลับตาและลืมตาใหม่อีกที พอหลับตาแล้วลืมตาใหม่มาดู สรุป เฮ้ยไม่หาย ไม่หาย คือมันไม่หาย และเขาค่อยขยับมาค่อยๆขยับมาข้างๆ เราได้แต่หลับตาปี พยายามให้หลับ กลัวมากจนหลับไป และแม่กลับมาเราก็เล่าให้แม่ฟังว่าหนูเจอใครไม่รู้ ไม่รู้ว่าใคร ตัวใหญ่เป็นผู้หญิง เขาอยู่ปลายเท้ามาหาตอนวันพระ แม่ได้ยินแม่เงียบ และอีกวันพ่อก็พาไปบ้านพ่อ และก็พาเราไปที่รูปศพพี่เขา แล้วตอนที่เห็นรูปคือมันใช่อะ คือพี่เขาเลยเว้ย พี่เขาเป็นผู้หญิงอ้วน ประมาณ 100 โลได้ ผมสั้น ซึ่งเหมือนกับเงาที่เราเจอ เราก็ว่าทำไมเงานั้นรูปร่างใหญ่ พ่อบอกว่าพ่อชอบเรียกให้เขาไปไหนมาไหนด้วย วันนั้นพ่อคงลืมเรียกกลับบ้าน เราก็แบบเออ แต่เขาก็ไม่ได้มาสภาพเละๆ ถึงแม้ตอนเขาเสียคือศพโดนรถเมล์เหยียบหัวก็นึกเอา จนงานศพจบลง พ่อเราให้ย้ายไปอยู่บ้านที่พ่ออยู่ ซึ่งเป็นบ้านที่พี่เสียเขาอยู่ด้วย ที่ให้ย้ายเพราะบ้านเราเป็นตึกพาณิชย์มี4ชั้น และชั้นล่างเป็นร้านเกมไม่มีคนดู พ่อต้องไปทำงาน และพ่อเราเป็นคนดวงแข็งมากๆ ไม่เคยเจออะไรและไม่กลัวเรื่องผีเลย ต่างจากเราที่เจอบ่อย เราเกิดวันศุกร์13 เวลา 13:33 นาที แต่ไม่ได้เห็นเป็นแม่หมอไรขนาดนั้น ซึ่งบ้านหลังนี้เราเข้ามาเราก็ไม่รู้เนี่ยว่ามีอะไร รู้แค่ว่าบ้านเราตอนมาอยู่นั้นมีพ่อแม่ลุงป้าและลูกลุงอีก2คน ซึ่งตอนมาแรกๆดิฉันก็สำรวจบ้าน ดูทุกห้องยกเว้นห้องพี่เขา และก็ขึ้นไปดูห้องลุงกับป้าซึ่งอยู่ชั้นบนสุดติดกับดาดฟ้าและติดกับที่เก็บของ ซึ่งเก่ามากดูนู้นดูนี้ก็รู้สึกน่ากลัว เหมือนคนมองตลอดต้องคอยหันมาดู แต่ก็ไม่คิดไร พอตอนกินข้าวเย็นเราก็เล่าให้ฟังว่าไปดูนู่นดูนี้มาคุยกันในครอบครัว จนเราบอกว่าขึ้นไปชั้นห้องลุงกับป้ามาด้วย ป้าก็หันมาถามทำหน้าตกใจถามว่า ไปคนเดียวหรอ เจออะไรไหม กล้าขึ้นไปได้ไง เราก็ใช่ทำไมหรอมันมีไร ป้าก็มองหน้าลุงและมองกันอยู่นานแล้วบอกไม่มีไรจ๊ะ แล้วหัวเราะแห้งๆ และอยู่บ้านก็เหมือนคนทั่วไป แค่ทุกเช้าเย็น พ่อจะเอาข้าว จานใหญ่เหมือนคนที่เรากินปกติเลย มาให้หน้ารูปพี่เขาและปักธูปเรียกให้กินข้าว ทุกเช้าเย็น ถึงแม้ว่าจะไปกินร้านอาหารก็จะมีจานเปล่าไว้ข้างๆ และเรียกเขากินตลอด เพื่อนเราไปกินข้าวด้วย คือตกใจ มันก็ถามนะทำไมต้องทำแบบนี้ เราก็บอกได้แค่ว่าอ๋อพ่อเรียกพี่เขากินข้าว ก็กินกินไปเหอะไม่มีไรหรอก เพื่อนก็ได้แต่มองหน้ากันแต่ไม่กล้ากินนะ พ่อเราทำแบบนี้ตลอด2 ปีที่ผ่านมาเลย และตอนที่เราเข้าไปอยู่บ้านแรกๆ ลองนึกตามนะบ้านเราเป็นตึกพาณิชย์4ชั้น ชั้นแรกเป็นห้องนั่งเล่นห้องครัว และจะมีชั้นลอย ชั้นลอยที่มองเห็นข้างล่างได้ประมาณนี้ ซึ่งห้องนอนเราอยู่ชั้นลอย เราก็เดินเข้าออกห้องเรามาหยิบของนู่นนี้หน้าห้องที่อยู่ข้างๆบันได และเราเห็นว่ามีคนเดินขึ้นไปชั้น3เราก็นึกว่าเป็นแม่ เรากำลังจะเรียกแม่ แต่ได้ยินเสียงแม่ข้างล่าง เราเลยมองลงมาข้างล่างก็เห็นแม่พ่อลุงน้องอยู่ครบ เราเลยมองไปที่คนที่เดินขึ้นไป คือตอนที่เราเห็นขาเดินขึ้นไป ก็กำลังเดินขึ้น และเราก็ชะโงกหน้ามองลงไปก่อน พอหันกลับมา ขามันหยุด และพอเรามองขามันรีบวิ่งขึ้นไปเลย และที่ชัดสุดๆ คือเห็นแค่ข้อเท้าขึ้นไปไม่มีอะไรเลย ไม่ตาฟาดเพราะเปิดไฟทั้งชั้นบนด้วย ซึ่งชั้นบนเป็นห้องนอนของพี่เขา ตอนนั้นคือกลัวมาก กลัวจนน้ำตาไหลวิ่งลงมาร้องไห้โฮกเลย บอกขาใครไม่รู้เห็นแค่ข้อเท้า และมีการหยุดให้เรามองด้วย แม่เราก็บอกตาฟาดหรือเปล่า พ่อบอกไร้สาระคิดไปเองบ้าง เพราะพ่อเราเป็นคนที่อยากเจอมากที่สุด แต่ไม่เคยจะได้เจอเลย นอกจากครั้งนั้นเราก็เจอตลอด เจอจนแบบแม่เราขอเลิกกับพ่อ เพราะเราเจอจนเราอยู่ไม่ได้ ไม่อยากนอนคนเดียว เจอจนเหนื่อยใจ อย่างเช่นกลับบ้านมาตอนดึกเราเปิดประตูมาก็จะเห็นเหมือนว่ามีคนมองจากชั้นลอย มองลงมาและหายไป ทุกครั้งที่รู้สึกอึดอัดขนลุกขึ้นมา ได้แค่เดินช้าๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะถ้าวิ่งสติจะเตลิดเหมือนคนบ้า และด้วยที่บ้านเราอยู่ใกล้ถนน เวลารถขับผ่าน เยอะๆบ้านมันจะสั่นๆหน่อยๆ มีวันหนึ่งแม่เรามานอนด้วย พอกลางดึกแม่ปลุกเราและบอกว่าทำไมประตูห้องนอนเราสั่น และเหมือนมีคนผลักประตูตลอดเลย เราก็ตอบด้วยความเคยชินไม่คิดอะไรบอกว่า ลมไง แม่บอกลมบ้าไร ในห้องก็เปิดแอร์และหน้าต่างก็มีหน้าบ้านเลย เราก็บอกรถขับผ่านเปล่าบ้านสั่นไรงี้ แม่ก็บอกอะเดี๋ยวฟัง เราก็ฟัง ตอนนั้นตี 2กว่า รถไม่มีขับผ่านแต่ประตูห้องเราสั่น กึกกึกตึงตึง แม่เราเลยลุกไปดูเสียงก็เงียบไป แม่ก็ลองเปิดประตูดูก็ไม่มีอะไร ลมก็ไม่มี เรากับแม่ก็ได้แต่มองหน้ากัน หลังจากนั้นเราก็เริ่มคิดแล้วว่ามันมีอะไรหรือเปล่า แต่ก็ยังนิ่งๆอยู่ พ่อก็ยังทำแบบเดิม ซื้อข้าวปักธูปเรียกไปไหนมาไหนก็เรียก เราก็เคยบอกกับแม่นะว่าทำแบบนี้พี่เขาไปเกิดไม่ได้ พ่อก็ยังแบบอยากให้เขาอยู่ก่อน และวันที่พี่เขาตายก็คือวันพระใหญ่พอดี และที่พ่อเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็คือเวรกรรม พ่อเรามีลูกแท้ๆสองคน คนแรกเสียเจ็บป่วย เกิดมาได้สักขวบ ทรมานกว่าจะตาย คนที่สองก็คือพี่คนนี้เสียเพราะโดนรถเมล์เหยียบที่หัว ซึ่งมันมีเหตุมีผลมาจากที่ตอนพ่อเราวัยรุ่น พ่อเป็นนักเลงอันธพาลไล่ตีเขาไปทั่วเคยไปรุมตีคนแรกจนเสีย และคนที่สองก็คือวิ่งไล่ตีเขาและยิงที่หัว เสียชีวิตคาที่ที่ป้ายรถเมล์จะว่าบังเอิญก็ตรงไป เพราะคนแรกกว่าจะตายก็ทรมาน คนที่สองก็โดนเหยียบที่หัวโดยรถเมล์พ่อเราแค้นและเจ็บมาก เพราะเวรกรรมไม่ลงที่เขาเลย ลงที่รอบตัวเขาหมด อะไรที่เขารัก เจ้ากรรมเขาเอาไปหมด พ่อเราเครียดหนักมาก จากคนที่ติดคุกมา 20 ปี ออกมาก็เปลี่ยนตัวเอง แต่เวรกรรมมันไม่เห็นใจ พี่เราที่ตายก็ตายวันพระใหญ่ เราเคยอ่านมาว่าคือวันที่เจ้ากรรมนายเวรออกมาทำนองนี้แหละ ต่อมาพ่อเราจับได้ว่าลุงกับป้าที่อยู่ด้วยกันแอบขโมยเงินไป พ่อเราเลยไล่ออกจากบ้าน ก็เหลือกันแค่3คน พ่อแม่และเรา และจะมีน้องข้างๆบ้านที่สนิทกันมาเล่นบ้างมานอนที่บ้านบางครั้ง และเราก็จะเล่นกับลูกคนข้างบ้าน เพราะอายุเท่ากัน ก็จะมานอนกับเรา เราเลยไม่ค่อยเจอ จนรู้สึกว่าห้องนอนเราอยู่ชั้นลอย และหน้าห้องก็จะเป็นหิ้งพระกับโต๊ะนั่งเล่น คนเลยชอบเดินไปเดินมา ด้วยความอยากได้โลกส่วนตัว เลยขอแม่ย้ายไปอยู่ชั้นลุงกับป้าที่อยู่ชั้นติดกับดาดฟ้า และห้องเก็บของบอกเลยโคตรหาเรื่องใส่ตัวเดี๋ยวย้อนขึ้นไปอ่านจะอยู่ในช่วง 11-12 จะรู้เลยว่าทำไมป้ากับลุงถึงมองหน้า พ่อก็ให้ย้ายไป ขนของไปข้างบนเงียบมาก จ้าถูกใจสุดแม่เรียกใช้ไม่ได้ เพราะอยู่ชั้น 4 แม่ไม่ขึ้นมาเรียกจะเรียกคือโทรหา แต่พอมาอยู่ห้องลุงกับป้าเราก็แปลกใจที่ประตูกับบันไดมันตรงกัน มันไม่ดีไงที่สร้างแบบนี้ และคิดดูนะก่อนจะขึ้นมาชั้น 4 เราต้องผ่านห้องพี่ที่เขาเสียก่อนที่อยู่ปลายบันได แต่ยังไม่กลัวเพราะอยู่กับเพื่อนข้างๆบ้าน นางมานอนกับเราทุกวันเลย แต่โคตรเกลียดคือห้องน้ำมันอยู่ข้างนอก ซึ่งต้องเดินออกมา และลองคิดนะอยู่ใต้บันไดชั้นดาดฟ้าที่ไฟมืดๆ และชั้นล่างตรงห้องน้ำคือห้องพี่เขา ตอนนั้นเริ่มรู้สึกว่าแม่งน่ากลัวอักอึดอัด มันวังเวงมากๆทั้งที่ตอนเช้า และแล้วไม่นานก็เริ่มทะเลาะกับเพื่อนที่อยู่ข้างบ้าน เริ่มมานอนไม่บ่อยจนสุดท้ายไม่มานอนเราก็นอนคนเดียว อยู่คนเดียวแรกๆก็โอเค แต่ได้แค่อาทิตย์เดียวเราเริ่มว่าไม่โอละเพราะว่ารู้สึกคนมันมองตลอด เลยบอกแม่ว่าแม่หนูอยากย้ายลงมาที่เดิม แม่ก็บอกว่าเพิ่งจะย้ายไปเองแม่ไม่ยอม เราก็เฟนๆ แต่ก็ทำไรไม่ได้เพราะโดนว่า เพราะต้องจ้างคนมายกที่นอนตู้เสื้อผ้า คือของเยอะไง และอยู่ไม่ถึง2 เดือนก็ต้องทนอยู่ไป และมีวันหนึ่งเราดูคนอวดผี มีช่วงหนึ่งที่ลูกเขาตาย และพ่อแม่เก็บของลูกเขาไว้เรียกลูกไม่ให้ไปไหน เหมือนพ่อเราเลย พ่อเราทำมา2 ถึง 3 ปีละ จนเราเห็นคุณริวบอกว่า เขาจะไปไหนไม่ได้นะ ให้เลิกทำ เราก็เลยว่าจะไปบอกพ่อดีกว่า แต่พ่อเราไม่ชอบริว บอกไปนางก็ไม่เชื่อแถมมาว่าเราอีก เรากับแม่ก็ได้แต่ปล่อยให้ทำไป จนผ่านไปสัก2 เดือนมั้งพ่อมาบอกว่า ฝันถึงพี่เขา พี่เขามาหา แต่ไม่ได้พูดอะไร แต่รู้ว่าพี่เขามาบอกลา พอรู้สึกว่าเขาจะไป พ่อเราก็เล่าไปร้องไห้ไป แบบเขาอยากเจอแต่ไม่เจอ เพิ่งเคยจะฝัน เรากับแม่ก็สงสาร แต่นางก็ไม่เลิกทำที่เอาเข้ามาและปักธูปเรียกเนี่ย จนมีวันหนึ่ง เราฝัน ฝันที่มั่นใจว่าไม่ได้ดูหนังผี หรือดูหนังก่อนนอน ไม่ได้เจอใครแล้วเก็บมาฝัน ฝันที่เหมือนจริงมาก และในฝันมันน่ากลัวมาก ฝันว่าเห็นพ่อซื้อข้าวเหมือนทุกๆครั้ง และกำลังเอาธูปปัก และเรียกพี่เขาตรงรูป ไปที่โต๊ะแต่ข้างๆโต๊ะที่พ่อเอาข้าววางเราเห็นเป็นคน ผอมๆแห้งๆผิวดำ มายืนรอและมองมาที่อาหาร สภาพหิวมาก และในฝันจะเปลี่ยนคนที่มารอกินไม่ซ้ำ แต่สภาพจะผอมๆดำๆแห้ง ผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้าง แต่ในฝันพ่อเราไม่เห็นเขา พ่อเราไม่เห็นคนที่มารอกินข้าว แต่ในฝันพ่อก็จะเรียกพี่เขาให้มากิน และในฝันผีพวกนั้นคือสัมภเวสีมารอกินแต่พวกนั้นรู้ รู้ว่าเราเห็น มันหันมามองเราและยิ้ม และบอกว่า กูจะอยู่ที่นี้ละกูอิ่ม ในฝันคือแม่งน่ากลัวมาก เพราะเราเรียกพ่อเราว่าพ่อรู้ไหมเอาให้ใครกินเนี่ย แต่พ่อเราไม่เห็น จนเราสะดุ้งตื่นมาเหงื่อท่วมตัว คือมันเหมือนจริง ๆ แบบมากๆ เราเลยไปบอกแม่ แม่เราก็บอกคงจะจริงที่พี่เขาไปเกิดแล้ว และผีที่เข้ามาได้ เพราะพ่อเรียกเข้ามา พอไม่มีพี่เขามันเลยมากินแทน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในบ้านเนี่ยผีพี่เราหรือผีที่ไหน และเราเลยบอกแม่ว่าต้องให้พ่อเลิกทำแบบนี้ เรากับแม่ก็พยายามทำซึ่งหลังๆเรารู้สึกว่าในห้องนอนเรา เราไม่ได้อยู่คนเดียวเลย มันน่ากลัวและวังเวงมากๆ บรรยากาศ รอบๆมันเริ่มแย่ จนเราทำให้พ่อเลิกทำได้คือเราบอกว่าเราดูรายการพร แล้วเขาบอกให้ทำบุญเขาจะได้รับ
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ